มาเบิ่งอีกหนึ่งสายพันธุ์ค่ะพี่น้องค่ะนี่ สวดโจโกแน่นจึ้มเต็มอยู่พี่น้องเลยกขยี่สิบสี่สกลนครเจ็ดสองพี่น้องเลย อันนี้เป็นหน้าดำเด้อพี่น้องเด้อแยกเกียงดำไว้ อันช่วงมันแรงๆนั่นแหละพี่น้องค่ะ เบิ่งแหน่อู้ ตาอ่อนซ่อนแท้ละเบิ่งแหน่ งามคักงามเนี่ยอยู่ดิ แน่นเลยเด้อพี่น้องค่ะนี่กขยี่สิบสี่สกลนคร ขอบคุณพี่น้อง เอฟ ซี ที่โทรถามไทยยายเก่งมาเด้อจ้าพี่น้องค่ะ อืม พิกัดก็อยู่เอ่อตำบลเมืองแฝกเด้อจ้าอำเภอลำปลายมาศจังหวัดบุรีรัมย์ค่ะพี่น้องค่ะ อืมกขยี่สิบสี่ลองเบิ่งหาไปใส่ไห้ใส่หน้าเฮาไว้เบิ่งค่ะพี่น้องค่ะ อืมลองไปใส่เปรียบเทียบกับตัวอื่นว่าเพิ่นสิเหมาะกับไร่นาเฮาบ่เด้อพี่น้องเด้อ นี่ยายเก่ง อีกบ่โดน อีกบ่หลายมื้อก็สิได้เกี่ยวแล้วค่ะพี่น้องค่ะเฮ้ย ยามนี้ก็มีแต่ข้าวเลี้ยงมาก็แต่แม่นอ่อนซ้อนเด้อพี่น้องเฮ็ดแล้วก็อ่อนซ้อนเด้ คันเฮาไปดำนี่แฮงแต่อ่อนซ้อนเด้อพี่น้องเด้อ อ่อนซ้อนคัก เบิ่งเม็ดเพิ่นเด้อพี่น้องเด้อ ให้เบิ่งกันชัดๆอืมหาไปเบิ่งเปรียบเทียบกันเบิ่งพี่น้องค่ะ เพราะว่าก็เป็นปีแรกที่ยายเก่ง อัน นำเขามาดำคือกันจ้ะพี่น้องจ้ะกขยี่สิบสี่ฝากพี่น้อง เอฟ ซี ไว้เด้อพี่น้อง อืม ถามไทยกันเขามากอะ ศูนย์ เก้า สอง หก หนึ่ง แปด สอง หก สอง แปดเด้อพี่น้องเด้อ ขอบคุณพี่น้อง เอฟ ซี ที่ถามไทยยายเก่งจ้า กดติดตามให้นำแน่เด้อพี่น้องเด้อสิได้เห็นสายพันธุ์ใหม่ๆเวลายายเก่งเก็บเกี่ยวเด้อพี่น้องเด้อ ขอบคุณหลายๆจ้า